ก็สวัสดีนะคะพี่น้องชาวคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่ทุกท่านนะคะจากความเดิมจากตอนที่แล้วนะคะอ๋อเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนชื่ออรวรรณชนันกิจนะคะชื่อในวงการอรออนส์นะคะ <laughs> ก็คือความเดิมจากตอนที่แล้วที่บอกว่าพระเจ้าอ่ะหนุนใจให้เราอ่ะมา แบ่งปันพระพรมากขึ้นที่เพื่อที่เราอ่ะจะไม่ขโมยเกียรติของพระองค์เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็อยากจะเป็นตัวอย่างในการแบ่งปันพระพรเพราะว่าเหมือนหลานๆก็มีพระพรเยอะมากแต่คือเราก็หนุนใจว่าให้เขาแบบแบ่งปันพระพรเพื่อเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะวันนี้ก็หลานจะมาแบ่งปันพระพรด้วยนะคะหลังจากนี้อะค่ะ แต่คือ <laughs> วันนี้จริงๆอะมีความตื่นเต้นกับพระเจ้าทุกวันคือตั้งแต่ที่ออนอะเป็นเป็นคริสเตียนแล้วให้พระวิญญาณบริสุทธิ์อะค่ะแบบนำในในทุกๆวันมาแบบตื่นเช้ามาก็แบบ Good morning Holy Spirit ใช่ไหมคะแล้วก็ถามพระเจ้าว่าพระเจ้าให้ทำอะไรพระเจ้าให้ไปเจอใครหรือว่า พระเจ้าให้ทำอะไรอะไรเงี้ยก็จะมีความตื่นเต้นทุกวันอะไรเงี้ยแต่วันนี้จะมาแบ่งปันเรื่องการถวาย <laughs> คือคือออนอะได้รับเงินรายได้อะ ก้อนหนึ่งเมื่อวานอะนะคะแล้วคือออนอะปกติคือถ้าได้ปุ๊บออนจะรีบถวายสิบลดแต่ว่าเมื่อวานอะมันเหมือนมันยุ่งๆหรือว่าอะไรสักอย่างเราก็เลยแบบไม่ได้ถวาย แล้วก็นึกขึ้นได้ก็คือวันนี้ตอนที่แบบขับรถอยู่ <laughs> ทีเนี้ยแบบพอเวลาเรานึกขึ้นได้อะค่ะมันจะลนลาน <laughs> เฮ้ยต้องรีบต้องรีบแบบไม่อยากดองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพี่น้องเคยแบบว่าถวายสิบลดแบบโอนไปผิดไหมคะ <laughs> ผิดผิดในที่นี้คือบอกว่าคือเติมศูนย์ไปตัว <laughs> คือสมมุติว่าออนอะได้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 มาห้าหลักใช่ป่ะแล้วออนก็แบบว่าเฮ้ยมันก็ต้องถวายเอ่อสี่หลักเนาะ ทีเนี้ยมันเหมือนตอนขับรถไงลนลานลนลาน ก็เติมเติมศูนย์ไปอีกตัวแล้วก็ตึ้งคิดจะจากน้ำมันใหม่แล้วก็แบบ เอ๊ะพี่น้องจะทำยังไงคะคือตอนนั้นแต่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะว่าโอนผิดแบบขับไปเรื่อยๆแล้วนึกขึ้นได้เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนแบบคุ้นๆว่าเราอ่ะแบบเหมือนโอนไปผิดจำนวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นึกขึ้นมาได้แล้วลองไปไล่ดูสลิปแล้วแบบเฮ้ยเออผิดจริงๆด้วย <laughs> คือเหมือนจริงๆอ่ะไอ้เงินก้อนที่เราได้มาก็เหมือนออกไปหมดเลย <laughs> แล้วก็แบบโอ้ว้าวพระเจ้าอืมเอาอย่างนี้เลยอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบแต่คือพระเจ้าอ่ะทำให้นึกถึงเหตุการณ์เมื่อตอนที่ออนอ่ะทำงานที่สิงคโปร์แล้วออนอ่ะเคยแบบมีอยู่ช่วงนึงออนก็เป็นมนุษย์เงินเดือนที่สิงคโปร์แล้วก็แบบว่า คืออยากจะได้เงินเดือนอ่ะเท่านี้ เหมือนพี่น้องเคยเป็นว่าแบบเวลาไปสมัครงานอ่ะแบบอยากได้เงินเดือนเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว พระเจ้าตอนนั้นพระเจ้าอ่ะเร้าใจให้อยากได้เท่าไหร่ก็ถวายสิบลดเท่านั้นอ่ะ แล้ว ตอนที่อยู่สิงคโปร์มันก็เกิดขึ้นจริงๆ แล้วเราก็เลยนึกย้อนกลับไปว่าอ๋อพระเจ้าเออแบบไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้มานานแล้ว <laughs> แล้วก็เลยแบบแล้วก็คือก็ระลึกได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะพระเจ้าก็ระลึกให้ไปไปแบบไปนึกถึงช่วงที่แบบ เราใช้ชีวิตแบบ คือทุกวันที่ตื่นขึ้นอ่ะ เราแบบเฮ้ยขอบคุณพระเจ้าคือยังมีชีวิตอยู่ <laughs> คือคือจริงๆแล้วอ่ะด้วยลมหายใจความสามารถ โอกาสทางการงานหรือ ความโปรดปรานของเจ้านายหรือว่าขององค์กรอ่ะมาจากพระเจ้าทั้งหมด คือแบบไม่ไม่สามารถเคลมได้เลยว่าเป็นของตัวเองเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่ตั้งแต่เชื่อพระเจ้ามามัน มันเยอะมากที่แบบ งานแล้วก็ความสำเร็จมาจากพระเจ้าอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ <laughs> กลับไปต่อเอ่อยอดนั้นที่แบบโอนศูนย์ <laughs> เราเราคงไม่ไปตามแอดมินเออโทษทีนะคะวันนี้โอนเออสิบรถผิดไป <laughs> โอนกลับมาได้ไหมเขาก็คงไม่ใช่อย่างนั้นใช่ป่ะทีนี้ก็เลยแบบเฮ้ยพระเจ้าแบบตื่นเต้นว่าแบบพระเจ้าอ่ะ สมมติโอนไปเท่านี้แล้วพระเจ้าจะอวยพรลูกเท่านี้เลยเหรอก็คือคูณคูณคูณสิบไปแล้วเฮ้ยแบบมันเริ่มมีความตื่นเต้นว่าแบบเอ้ยรายได้มันจะมาจากทางไหนอะไรเงี้ยทีเนี้ยก็คือโอนอ่ะไปตอนประมาณสิบเอ็ดโมงกำลังขับรถไปไปหาลูกค้า ทีนี้ออนก็แบบเออก็งานเดิมก็คือไปไปทำการวางแผนการเงินแล้วก็ การลงทุนให้ลูกค้าค่ะทีนี้ออนก็ แผนที่ออนทำไปก็คล้ายๆเดิม <laughs> A กับ B อะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเขาก็ตกลงที่ทำที่แผนที่แบบมันมันยอดสูงแต่ว่าด้วยแผนเนี้ยสิ่งที่ลูกค้าจะได้ก็คือเขาจะ save ไปประมาณสามล้านกว่า ซึ่งอันนั้นเราอ่ะรู้สึกแบบ happy ที่เราอ่ะได้ช่วยเขาว่าแบบเฮ้ยเขาอ่ะจะแบบ save เงินคือทันทีที่เขาแบบเฮ้ยเซ็นแบบอันเนี้ยคือ transaction อันเนี้ยเขา save ไปเลยสามล้านกว่าเราก็เลยแบบอุ๊ยขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เป็นพระพรกับเขาเรื่องนี้ แล้วทีเนี้ย <laughs> มากไปกว่านั้นลูกค้าคนนี้คือเป็นเขาเป็น food blogger ท่านหนึ่งอันดับต้นๆของประเทศที่มีคนตามประมาณ สี่แสน คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเออเขาประทับใจกับการ ทำงานของเรามากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็เลยแบบเอออยากจะหนุนใจให้เออเขาก็เลยเหมือนแบบมีการบอกต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยคือทันทีที่โอนเอ่อโอนสิบรถประมาณสิบเอ็ดโมงใช่ป่ะ คือรายได้ที่ออนได้ประมาณตอนบ่ายสองอะค่ะคือออนได้แบบ คือเกือบครึ่งนึงของจำนวนที่ออน สมมติสิบรถเท่านี้ใช่ไหมแล้วก็คูณคูณไปอีกคูณไปอีกสิบใช่ป่ะแล้วออนได้มาครึ่งนึงแล้วอะ <laughs> ภายในแบบไม่กี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย เออ คือแบบจริงๆก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าอยากมีความตื่นเต้นเรื่องนี้อีกครั้งแต่ว่าก็ไม่คิดว่าพระเจ้าจะทำขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วมันมันว้าวไปกว่านั้นก็คือมันเหมือนแบบมัน looking forward อะค่ะมันแบบเฮ้ยตื่นเต้นว่าไอ้ที่เหลือพระเจ้าอะจะอวยพรเรายังไงอะค่ะก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะว่า เอออยากอยากได้เท่าไหร่ก็ขอพระเจ้าเลยค่ะอะไร